นายมาช้าไปนะสิ พวกเขาส่วนใหญ่นั้นถูกฉันกินจนหมดแล้วล่ะ
ว่าไงนะ นี่เธอกินพวกเขาทั้งหมดเลยเหรอ แล้วเธอได้กินผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ผู้หญิงเหรอ จริงๆแล้วนายก็มาตามหาผู้หญิงของนายนี่เอง
พระเจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้ มันไม่แม้แต่จะโจมตีหวังปิงเลยเหรอ นี่หวังปิงกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย ไม่ใช่หรอก ฉันเตรียมใจไว้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องตายแน่
นี่นี่งั้นนายก็พร้อมที่จะเป็นอาหารของฉันแล้วใช่ไหม ฉันจะทำเหมือนอย่างในฝันเลยล่ะ จับเข้าปากแล้วค่อยๆย่อยนายอย่างช้าๆ
ๆความฝัน ถ้าอย่างนั้นความฝันนั่นก็เป็นของจริงงั้นเหรอเนี่ย กินฉันเนี่ยนะ เธอคิดว่ามันง่ายนักหรือไง ฮะไอตัวใหญ่นั่นมันบ้าไปแล้ว หวังปิงจะควบคุมได้จริงๆน่ะเหรอ หวังปิง หรือว่าครั้งที่แล้วนายแค่โชคดีกันแน่เนี่ย อะอะไรเนี่ยสัตว์ประหลาดตัวนั้นทำร้ายตัวเองจริงๆน่ะเหรอ เอาละ มันจบแล้ว พวกเราไปกันต่อเถอะ ทำไมถึงได้ใจเย็นนักล่ะ นายไม่เห็นไอ้ตัวบ้านั่นมันฆ่าตัวตายงั้นเหรอ มันจะไม่แปลกเกินไปหน่อยหรือไง เฮ้อ ฉันจะบอกเขาเกี่ยวกับน้องสาวเขายังไงดีล่ะเนี่ย ช่างเรื่องนั้นก่อนเถอะ พวกเรารีบไปช่วยน้องสาวของนายก่อนจะดีกว่านะ ฉันจะไปรายงานเรื่องนี้หลังจากที่ฉันกลับไป นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆเลยหวังปิงนายมีพลังวิเศษด้วยเหรือเนี่ย ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงได้พูดเยอะจังเลยล่ะเนี่ย ช่างมันเถอะ ระบบ ฉันต้องการซื้อกองระเบิด หวังปิง รอฉันด้วยสิ รีบๆตามมาให้ไวเลย
เวียนหัวจัง เดินไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฉันขยับตัวไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าฉันคงจะต้องตายอยู่ที่นี่แล้วล่ะ สงสัยจังว่าพี่เขาจะเสียใจบ้างไหมนะ อยากเจอพี่ชายอีกสักครั้งจัง เอ๊ะ พี่เหรอ พี่มาแล้วเหรอ
ฮะ ผมก็คิดว่าคุณตายไปแล้วซะอีก ไม่คิดเลยว่าคุณจะหนีรอดมาได้นั่นเนี่ย
อ่า ไม่ใช่พี่ชายของฉันนี่นะ
นี่ คุณลุกไหวไหม มีแมงมุมอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย ถ้าอยู่ที่นี่ต่อจะถูกเจอเอาได้นะ
ฉันฉันไม่มีเรี่ยวแรงเหลือแล้วล่ะ
<laughs> สมควรแล้วล่ะ บอกแล้วไงว่าอย่าเป็นฮีโร่นะ เป็นไงล่ะตอนนี้ คนแย่แบบเธอน่ะ นอนตายอยู่ที่นี่ไปก็แล้วกัน
ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่เลยนะ ถ้ากลับไปได้แล้วก็ ฉันสัญญาเลยว่าจะยอมทำทุกอย่าง
โอ้จริงเหรอคำพูดของเธอนี่มันทำให้ฉันนึกอะไรขึ้นได้ แม้ว่าพวกเราจะกลับไปไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะต้องพึ่งพาฉันใช่ไหมล่ะ จะให้พูดก็คือตั้งแต่ฉันใช้ชีวิตมาฉันก็ไม่เคยจูบผู้หญิงเลยสักครั้ง แทนที่จะปล่อยให้ตายทั้งๆแบบนี้ มาทำอะไรที่มันโรแมนติกกันหน่อยดีกว่ามั้ง ตอนนี้พวกเราไปหาสถานที่ที่จะทำให้พวกเรามีความสุขกันเถอะ